ไม่ได้จำเป็นเลยและตอนนี้เองอะค่ะก็ไม่ใช่ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง เราเองไม่จำเป็นที่จะต้อง สร้างสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความ เข้าใจผิด เราต้องมองเห็นภาพของส่วนรวมประเทศมากกว่าภาพลักษณ์ของเราเอง เพราะว่าอย่างในตอนนี้เองที่ดิฉัน ได้แถลงนโยบายเสร็จก็ได้มีโอกาสค่ะคุยกับหน่วยงานหลายหน่วยงานเลย ที่ทำเรื่องอุทกภัยอยู่ตอนนี้น้ำท่วมที่ภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะเชียงราย ท่วมหนักมากแล้วก็ก่อนที่ดิฉันจะมีอำนาจในการสั่งการเนี่ย ทางรัฐมนตรีกลาโหมรองนายก ทางรัฐมนตรีมหาดไทยเองคมนาคม ทุกกระทรวงที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ สั่งการล่วงหน้าและลงมือไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร มากมายนะคะถึงพื้นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดำเนินงานได้เร็วมากอย่างเช่นเมื่อวานนี้ พี่น้องประชาชนสามารถรับอาหารได้แค่มื้อเดียว แต่วันนี้ค่ะครบแล้วทั้ง3มื้อแล้วก็เพียงพอพี่น้องประชาชนไม่ต้องหิวข้าวแล้วในวันนี้นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลก็รีบลงมือ อย่างรวดเร็วเช่นกัน มันเป็นสิ่งที่เราควรจะมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะผ่านวิกฤตต่างๆของประเทศชาติไปด้วยกันที่ไม่ใช่การสร้างความเกลียดชังไม่อยากให้ฝ่ายแค้นฝ่ายค้านมีเรื่องคับแค้นใจเป็นฝ่ายแค้นแทนเราไม่ต้องแค้นกันค่ะเราต้องเข้าใจกันว่า เราสามารถ อยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยหลักของความเข้าใจที่ถูกต้อง จริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่าน